ตีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานหาเงินเก็บตังเวลาหิวก็จะเลือกกินแต่ของดีๆพอคิดว่ามื้อเดียวคงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็คิดแบบนี้ทุกมื้อแหละ มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนเขาแต่งตัวดีๆบีบีเหรอก็อยากได้นะอยากได้อะ่ะก็ไปซื้อดิรองเทา้ากางเกงเสื้อนาฬิกาบีบี iPod ซื้อหมดอ่ะซื้อแล้วมีความสุขอยากได้รถมานานละเพราะคิดว่ามีรถแล้วจะมีสังคมมีผู้หญิงก็ซื้อเลยพอมีรถก็มักที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับรถคนอื่นเขาะ่ะแล้วเป็นยังไงง,งุดหงิดเวลาเห็นบ้านคนอื่นเขาใหญ่กว่า แล้ถ้าวันหนึ่งคุณเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาละ่ะถ้าคุณตื่นมาพบกับนี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่เพียบเลยเป็นยังไงละ่ะเป็นทุกข์ดิปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้วิธี4ส,สลึงทุกข์รู้ปัญหาสำรวจความไม่สบายกายไม่สบายใจมีอะไรบ้างละ่ะความอยากได้อยากมีค่าบ้านค่ารถนี่สิน สมุดไทยรู้สาเหตุจุดเริ่มต้นของปัญหาลองกอภาพกลับไปดูนี่งไงมือเดียวคงไม่เป็นไรหรอกแต่ก็เพราะว่าคิดแบบนี้ทุกมื้อแหละเห็นคนอื่นเขาเท่ก็เลยอยากกะเท่มากแล้วเป็นยังไงล่ะก็เลยต้องจ่ายจายลูดลูดอย่างเนี้แหละ แล้วก็เลิกไปเปรียบเทียบคนอื่นได้ละเวลาซื้อของจะมีวอนกับนิดก็ชอบหนักไปทั้งวอนแหละงานก็ทำนะแต่ทำไมไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บเลยอ๋อรู้ละก็มาติดใจข้าวของพวกเนี้ยนิโรธรู้คิดมีสติมองเห็นทางออกกว๋วยเตี๋ยวกินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออกกู้มังกร กินเข้าไปละมันก็ออกมาเหมือนกันน่ะจะถูกจะแพงยังไงเดี๋ยวมันก็ออกมาหมดละเลือกกินของที่มันมีประโยชน์ดีกว่ามั้งบ้านน่ะจะซื้อหลังใหญ่ไปทำไมแล้วที่เหลือจะเอาไปทำอะไรแต่ฟุตบอลองไงถ้าตัวขาวคือน,นีดและตัวดำคือวอนคุณควรมีสติและเลือกมักรู้ทำเดินทางไปสู่ทางออกอย่างมีเป้าหมายถ้าคุณอยากมีอยากเท่มันคนอื่นแล้วก็ขอเพียงคุณตั้งใจ ทำงานหา it, да. เงินเก็บตังค์เท่านี้เดี๋ยวก็ได้หลีกเลี่ยงเอาใบยมุกสิ่งที่จะมาลบกวนคุณในการเก็บเงินให้ได้เพียงเท่านี้ก็จะทำให้คุณสามารถลดรายจ่ายและมีเงินออมเพิ่มมากขึ้นสบายไปทั้งชาติแล้วทีเนี้ยเรามาย้ํากันอีกทีหนึ่งว่าสี่สลึงมีอะไรบ้างทุกรู้ปัญหาสํารวจความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุดไทยรู้สาเหตุจุดเริ่มต้นของปัญหานิโรธรู้คิดมีสติมองเห็นทางออกมักรู้ทำเดินทางไปสู่ทางออกอย่างมีเป้าหมายวิธีแบบสีสลิงนี้จะช่วยทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องการเงินและใช้ชีวิตแบบเต็มบาทอย่างมีความสุขแล้วคุณละ่ะเต็มบาทแล้วหรือยัง